กาสวัสดีพี่น้องปกฝ่ายเบิร์ดสุภูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้านะจ๊ะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ห้าโมงแล้วจ้า หากลงมาพี่น้อง เข้าไปในเมืองก็ติดฝนจ้าเออ เลยลงมาบ่ได้พี่น้อง จนพ้นเช้าพี่เราจะได้ลงมานะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือเข้ามาหาจอบเห็ดพี่น้องเอ้ย นะ เพราะว่าเราได้ปกไว้ เออ <laughs> ได้พี่น้องเอาปกไว้จ้าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาสิเอาเบิดหรือบ่หรือว่าจังใดเนาะจึงรอติดตามกันแล้วกันว่าเขาสิได้ จักดอก จักได้นะจ๊ะ พุ่นพี่น้องเบาเอื้อจ้า เบาเอื้อพี่น้องพุ่นย่างอยู่พุ่น พุ่น ย่างแวบๆอยู่เพิ่นสิได้สิไปจวดเพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> สิไปจวดเพิ่นพี่น้อง สิไปจวดเพิ่นพี่น้อง ปากเด้อ เห็นเพิ่นบ่นะ สิไปจวดเพิ่น จอบไปก่อนพี่น้องจอบไปก่อน มันยังบ่เห็นพี่น้องมันยังบ่เห็น จอดไปก่อน เฮ้ย
เฮ้ย ดีใจด้วยได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว
จ้า
เรามาแย่งที่ทำกินนะฮะ
นะคะ บ้าเอ้ยเบิดเฮ็ดเบิดแล้วบอสปุกวัดอีเนาะ
โอ้ยมาไงใช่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  เพิ่งนี้
จะได้เห็ดปวกมาตรงจากไหน
นี่
เอา ดอกเดียวสองดอก
สามดอก
นะจ๊ะ
จ้าสบายดีทุกคน
สบายดีจ้า
อุ้ยงามนะโอเคนะ
เอองามได้เฮ้ยเคสนะซื้อต่อบ่เฮ้ยมีลายอ่านอยู่
เออ มีจักอ่านเถอะ
มีการสร้างมาสี
มีสียังเนี่ย
สีดำกับสี สีฟ้า แหกบ่แม่นลายนี่ตัวนี้สีฟ้า
ฟ้า ดำฟ้าทองเหรอแล้วที่
อืม อืม ใหญ่ป่าพี่น้องเอ้ย
ก็ดีอ่ะเนาะ
ใหญ่ป่าขึ้นมา ตัวเทิงเนาะพี่น้องโอ้ยเดี๋ยว อืม เอาเห็ดตาบจุบุ
เนาะ
จุบุยอยู่บ่
นี่ไง
เออโอเค
จ้ะ
จ้ะได้พี่น้องแหกมานดอกหนึ่งจ้ะ นี่ตัวเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
ขอจะปลูกอีก
นี่เห็ดไข่พี่น้องเอ้ยเพอเวอร์อยู่นี่จ้ะดอกบักใหญ่เลย จ้า อี เห็ดไข่จานันเพอเวอร์อยู่ ดอกเป็นไงเลยนี่ นี่นะจ๊ะ โอ้ยบริข่าวมาฉันไปข่าวมาหาเมื่อวานนี่ฉันบ่ามือหนึ่งโอ้ยยังแข็งอยู่เลย
อืม
ดอกใหญ่เลย
ยังยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ใช้ได้อยู่นะจ๊ะ
อืมหาหมูมาแน่
หาหมูก่อนพี่น้องเอ้ยดอก ปักใหญ่เลยนะจ๊ะ
หอมเห็ดปวกเด้
ไปพี่น้องเอ้ย
ดีเด้
หาต่อจ้ะ
หอมแล้วก็ต้านบ่
หอมแล้วก็ตาลละ อืม มันพอเฮ็ดนี่เลยพี่น้อง เข้ามาป้านี่นะบ่มีผิดหวังจ้ะบ่ได้ดอกหนึ่งกับสองบ่ได้สองกับสามพี่น้องเอ้ย
เนาะ บ่ได้เฮ็ดอันหนึงก็ได้เฮ็ดอันหนึง
อ๋อเฮ็ดอันนี้เหรอ
เนี่ยเห็ดหน้าเขียวเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ
จ้ะ
เนี่ย
อืม
ตัดตีนก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี จะไปเอาไปกระดกกระเดีย
จ้า ตื่มกันคนละหน่อยคนละหน่อยพี่น้องเอ้ย
ไป
เห็ดไข่อีกแล้วเห็ดไข่อีกแล้วเบิกได้ดิบัตรพึ่งวึงอยู่เดี๋ยวโอ้ยสบายสวยงามตามท้องเรื่องพระอภัยมณีแต่กว่า
น้อย หวานเนาะ
เออเรื่องหาเห็ดอันนี้ฉันมานอยู่เออก็จะมาเท่าแท้บัดดี
เออ ใส่น้อย
นี่
มันไม่เฮ็ดนางงวดดิ
เอาบ่จักเห็ดไข่นั่นแล้วนั่น
เออเอาโลด
เท่าเก่าเนาะ
เออ
และตอนนี้ก็คือยุงพี่น้องเอ้ย มากินซิวสันบ่เด็ดเนี่ย เห็ดไข่นี่บางแน่อุลุอุลิโอ้ยดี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  เท่าไรจุ่มพุ่นเท่าไรตุ้มพุ่นโอ้ยนี่นี่นี่เห็ดอันนี้ก็มีพี่น้องเห็ดอันนี้ก็มีจ้า นี่ โอ้แต่ว่ามันเท่าแล้วนี่นะ เท่าสแลแกสลาสละเกิด
คือบ่เห็น
นี่เบิ่งแน่นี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 ่เห็ดอันนี้เห็ดไข่เด้อพี่น้องอันนี้นะ
คือบ่มาน
เห็ดไข่นี่นี่ก็เห็ดไข่จ้า
น้อย
เห็นบ่ทุกคน นี่ก็แม่นี่จ้าเห็ดไข่
จะว่า
ทางหลังขอนี่ก็มีจ้า
กล้าจ๊ะ
ทางหลังนี่ก็มีนะจ้านี่เห็ดไข่นะจ้ากำลังออกพี่น้องโอ้ย
ไหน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 
นี่นี่เห็ดไข่หันหันหัน
เออ เออ
กำลังออกนั่นพี่น้องเห็นบ่
โอ้มันไม่พี่รอบๆอยู่นี่
อืม
เก็บน้อย
จ้า
มาของกูมันได้สิบไป
อืม เออ อ่าตัวต่อไป โอ้ยบอกเนี่ยนี่เห็ดหยังอันนี้นะ นี่
ไม่ใช่เห็ดกินอันนั้นน่ะ
อันนี้นะเหรอ นี่ได้
บ่แม่น เห็ดดำมันลอยอยู่กับเสีย
เอา เอาก็ได้พี่น้องเด้ออันนี้ก็เห็ดอะไรเห็ดเห็ดไม่ไม่กินเหรอ เอาก็ได้พี่น้อง
เห็ดไข่หลักร้อนอยู่นะ
เห็ดคายลักล่อนอยู่พี่น้องเอ้ย
หนึ่ง สอง
สองดอกพี่น้องจ้ะ
สาม
อีกดอกหนึ่ง
เออเฮ้ย
อืมกำลังออกนี่นั้น
สาม สี่
นี่หาอยู่พี่
ห้า อีน้อย
อืม
ไปบ่มื้ออื่น
โอ้ยสิไปหาทางใดขั้นไปแล้วนี่ไปบอลทำซอดนี่
เออ
เออจะไป
ไปจักโมง
แต่ว่าบ่ได้ไปแต่เช้าใด
กะเออหกโมงเจ็ดโมง
กะช่วงกินข้าวแล้วเออ
เออซ้ำพ้นบ่ตก
ประมาณเจ็ด ซะคันฝนบ่ตก คันฝนตกเราไปโลด
อืม
เขาบอกฝนตกมื้อละส่วนแต่งคันฝนตกนั้น
อื ม
บ่ไหวคันฝนน่ะมุนมัดมุนมี
ไปเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย
ไป เลาะอีกเนาะ วันเห็นเห็ดพี่น้อง หยัดย่างมาเบิ่งก่อน เดินมาดูสิ ว่ามันเหลือแค่ไหนเออ
อยู่แล้วนะ
ในเสือ เออเอาเลย เหลือแต่เงา ดอกมันหาย ไปไหนก็ไม่รู้นะจ๊ะ
หอมนะ
สงสัยเซียนเป็นมะฮ้อนนั่นแหละกินเนาะ
หอมจังเลย
ไปพี่น้องเลาะอีกจ้า ตอนนี้ก็ค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าป่าค่ำพุ่นแล้วฮะก็ลงมาแล้ว แล้วก็แล่นเข้าป่าเลยพี่น้อง เนาะ แต่ว่ามื้ออื่นก็ยังสิไปเจาะเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อว่าได้ เนาะ แต่ว่าสิไปบอนถามสอดบอนนั้นปู๊ดเลยพี่น้อง เนาะก็จะสิพาไปเบิ่ง ตอนนี้ก็คือเลาะป่าตัวนี้สะก้อนจักสิได้ ตื่มจักดอกเนี่ยอืมแต่ว่ายังบ่ทันได้ออกจ้ามา สองคนนะจ้าวันนี้นะส่วนตุ้ยๆก็ให้เราเผารถ เนาะเผารถบ่เอื้อ ตอนนี้ก็เลาะหาสะก่อนพี่น้องเอ้ย จักสิเห็นหรือบ่เห็นแหละจังรอติดตามอีกบาทหนึงเนาะ คุณเพิ่นพ่อเฮ็ดพี่น้องเพิ่นพ่อเฮ็ด เพิ่นพ่อเฮ็ด เฮ็ดอะไรเฮ็ดไข่เหรอ
บวกตาบน้อย
เหรอ
ใช่แล้ว นี่ไง มีสองดอก แล้วก็ตรงนี้
เออดอกบักใหญ่พี่น้อง ดอกบักใหญ่เออ ป๊าด
ตาย
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เก็บคนละมุม เก็บคนละมุมนะจ๊ะ
อ่ะเก็บโลดให้เธอเก็บ อืม
ขอเซลฟี่รูปก่อนนะ
เอาจ้าเซล เบื้องหลังพี่น้องจ้าอินฟลูเอนเซอร์ อืม
นี่ นี่
จ้าที่ถอดดอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ยพอดีตามกินนะจ๊ะนี่นะ
หอมโจยโจย
อืม หนึ่งดอกจ้ากำลังสิพ่นนี่คือดอกเห็ดอะไร
เห็ดอันเดียวกันนะเลยเฮ้ย
เหรอ
เออ เนี่ย นี่ไง
อื
ตามอุปุนะจ๊ะ
ม
โอ้จะมาหอดมือพญาดาน
เอาเบิดหะ ยุงกับพอยุงพี่น้องเอ้ยแห้งกระใส่ขาสั่นมากมือนี่นั่น
โอ้ยมาไปที่ดินดอนอยู่เองเลี้ยวมาไกลๆคิดว่า
เห็ดแต่เบอร์
ไม่ใช่ฉันว่าเห็ดปวกแน่ๆเลย
อืม
แต่ว่ามันคนละเห็ดปวกไง
นี่คือเห็ดตาบนะจ๊ะ
อืม
วันนี้ดอกบากใหญ่พี่น้องเอ้ย
อุ้ยเฮ้ย ที่รอดอยู่นี่นะ
รอดรอด
เออรอดอยู่เนาะ
อืมคันฝนฝนตกห้ามมันพี่น้อง
อืม อันนี้ด้วย
อืมนี่ก็เอาไปเลย โอ้ย
อืม
เน่าแล้วเปื่อยแล้ว
ขามันยามันเฮ้ยเอา
อืม
เฮ้อ ไปเลย เลาะ
นี่ นะจ๊ะก็ได้อยู่เนาะ
พอกินอยู่นะทุกคน
อืม
หาว่าว
ไปรอต่อจ้า
นี่นางตูดบอกว่ามันไม่ยังไม่ออกยังไม่โตหรอกนางว่า
ออกแล้วจ้า นี่สังเกตแต่ละเทื่อแต่สังเกตได้โพนทางนี่นี่นี่ทางหน้านี่
เบิ่งดู
คล้ายๆหรือเห็ดตาบ
นี่ครับ
เห็ดตาบอะไรนี่สเก็ตมาแต่ละเทื่อสนามนี่
ก็เก็บ
หางไง นี่นะ
ฉันก็เก็บเลยนี่นะ
เก็บก่อนนะจ้านี่ง่ายหนึ่งดอกนะจ๊ะ อืม เนี่ย
ไป มาเนาะ
สวยๆจ้า มาเรื่อยๆเอาเอื้อยเอาเนาะมึงมาน้ำเด้อนี่ดีก็ได้อยู่
โอ้ ยไข่ดอย
เอาให้ใครอีกแล้ว
แม่นแล้ว
ตายปัสสิมามาซ้ำคำพี่น้อง
สองดอกเลย
ไม่ใช่
นี่ไง
เออ
เดี๋ยววะ เนี่ย
จ้า
แล้วก็ดอกในเนาะ
ดอกจูมจูบุยอยู่เออกำลังออกเนาะ
นี่ เนาะเออ
จ้าเออขนาดนี้ก็ใครละบ่
นี่ก็ไข่แล้วเว้ย
ก็พอเป็นตาม่วนแต่มันเนี่ยละบ่หุย
อันนั้นเราไปจมผู้เดียวอยู่โบกโบกอยู่อัน
หาอีกกันเด้อพี่น้อง หลังหลังเฮือน
หลังว่าจะตุยอยู่บุเห็นเฮ็ด
อืม หาก่อนพี่น้อง เออในดอกบานเพิ่งวึงพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่จ้าเบิ่งได้นี่ ดอกบากใหญ่พี่น้อง นี่เออเออ ดอกบักใหญ่เลย สวย สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะนี่
ไป
เก็บ
เก็บ
เออเออ เห็ดพึ่งวึงอยู่นี่
เห็ดไข่เนี้ย
เห็ดไข่ล่ะ อืม
โอ้โหดิไปเบิ่งเด้อ
ยังมาพูดน้ำพันธุ์ไป ดอกบักใหญ่เลยจ้าสวยๆยั่วๆนะคะ
ไปเลาะเลาะเลาะพี่น้องเลาะเลาะอย่าพาเบื่อเด้อ
เนาะพี่น้อง ทำมืด
เออทำ
ทำมืดยังมารอบป้าอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะ
นาฬิกา
นี่
โอ้ยว่าอยากพอต่ำซ้ำ
ของสันได้ซ้ำนี้ ทึกเต่าทึกบอลสดใสนี่นะจ๊ะก็ได้อยู่นะสองกระตาก็ได้เนาะ
อืม
เออ
โอ้ กระต่าย
<laughs> กระตา
ดิสองกระจ้า
สองกระตาจ้า ไปพี่น้องจ้ากันสิเข้าเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงสดีกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยติดตามคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีจ้า
จ้าบ๊ายบาย